Mission Impossible ไม่ใช่หนังแอคชั่นธรรมดา เพราะ tomcruise ขี่มอเตอร์ไซค์เองทุกฉาก และที่สำคัญมอเตอร์ไซค์ทุกคันถูกเลือกอย่างพิถีพิถัน ทั้งเรื่องความปลอดภัยและดีไซน์ วันนี้เราจะพาคุณไปดูมอเตอร์ไซค์สุดเท่จากหนังสายลับระดับตำนาน มาเริ่มกันที่ Mission Impossible ภาค 2 ปี 2000 กับ Triumph Speed Triple 955i รถ naked ที่ควบคุมง่ายแต่ดูเท่แบบคลาสสิก เหมาะกับฉากขับในเมืองและทางฝุ่น ต่อด้วย Mission Impossible 3 ปี 2006 Triumph Bonneville สาย Scrambler สวยเรียบนุ่มนวล แม้จะเข้าฉากเพียงไม่กี่วินาที แต่ก็ทำให้ฉากนี้ดูเท่ไปเลยทีเดียว มาถึงภาค Rogue Nation ปี 2015 กับ BMW S 1000 RR ใช้ในฉากไล่ล่าอย่างเป็นระบบด้วยการวางแผนเส้นทางล่วงหน้า และมีทีมงานควบคุมความเร็วโดยเฉพาะ Mission Impossible Fallout ปี 2018 ใช้รถ BMW R9T Scrambler รถ balance ดีมั่นคง เหมาะกับฉากในเมืองที่ต้องการความแม่นยำในการควบคุม และภาคล่าสุด Dead Reckoning ปี 2023 ใช้ BMW G310 GS ขนาดกำลังดี คล่องตัวใช้สำหรับฉากในเมือง ส่วน Honda CRF 250R รถวิบากใช้ถ่ายทำบนฉากภูเขา พร้อมระบบความปลอดภัยอย่างเต็มรูปแบบ เบื้องหลังมอเตอร์ไซค์ทุกคันคือการวางแผนการฝึกฝน และทีมงานมืออาชีพที่ใส่ใจเรื่องความปลอดภัยเป็นอันดับหนึ่ง แล้วคุณล่ะ ถ้าเลือกได้คุณจะเลือกขี่คันไหน คอมเมนต์บอกเราที่ใต้คลิปครับ